สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานนะครับ สตาร์ทรถครับ อ่าอันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ ลูกค้านะครับ จะเข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ความสว่างนะครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Bi นะครับ แอล อี ดี Super Bright หกสิบห้า วัตต์ครับ พร้อมกับตัว Daylight นะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ อ่า ตัว Daylight นะครับทำงานเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ Dynamic นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ ไฟต่ำครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ Super Bright หกสิบห้า วัตต์ครับ ท็อปสุดของที่ร้านครับ สูงครับ ไฟเตอร์นะครับ ทั้งสูงและต่ำในตัวนะครับ สูงครับ เปิดตัดหมอกครับ พร้อมตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นสีนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงของหน้ารถนะครับ สูงครับ ชัดเจนนะครับ ลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ความสว่างนะครับ ของนอกตัวรถในตัวรถครับ สว่างไม่ต่างเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ